ผู้ว่าคะมีข่าวว่าผู้ว่าจะลาออก
ไม่มี
ออกความหมดไหมคะ
ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลย
ไม่ครบใช่ไหมคะยืนยัน
ไม่มีเลย ยืนยันครับ เพราะว่าถ้าลาออกก่อนมันก็เปลืองงบ ต้องตั้งเลือกตั้งผู้ว่าเลือกตั้งสสกนะ ตอนนี้ไม่ไม่มีอะไรยกเว้นถ้าเกิดมีอะไรที่มันฉุกเฉินเช่นป่วยไข้อะไรอย่างเงี้ยนะอีกเรื่องนึงแต่ว่าไม่มีสถานการณ์ไม่มีเลย ไม่เคยคิดเลย เพราะว่าถ้าลาออกก่อนไปมันก็กลายเป็นผู้ว่ากับสกคนละช่วงกันน่ะมันก็ทำให้ต้องจัดเลือกตั้งสองครั้ง แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรอ่ะเออครับ
แล้วผู้ว่าตัดสินใจยังคะ
ยังเลยยังมีเวลาคือเป็นผู้ว่าตรงนี้มันก็ดีอย่างคือเราก็ทำหน้าที่เต็มที่อ่ะก็ก็ไม่ไม่ได้แตกต่างอะไรจะประกาศหรือไม่ประกาศก็ต้องทำหน้าที่อย่างนี้อยู่ดีนะก็
ยังไม่เบื่อยังอยากทำงานในกรุงเทพอยู่
ก็ยังโอเคนะก็ทำไปเรื่อยๆ ครับ
เอ่ออาจารย์
ตอนนี้ที่กังวลเรื่องน้ำนะเรื่องน้ำอาจจะกังวลนิดนึงว่าตอนนี้คือน้ำทางภาคเหนือเนี่ยค่อนข้างเยอะถ้าเราดูปริมาณเขื่อนน้ำในเขื่อนหลักๆเช่นเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์ ก็มีค่อนข้างสูงนะที่เราเทียบดูแล้วเนี่ยใกล้ๆกับปีห้าสี่เลยนะ แต่ว่าผมว่าปีนี้คงไม่ได้ไม่ได้คงไม่ได้มีอะไรที่จะรุนแรงเพราะว่าเขามีการบริหารจัดการดีคือมีการประสานงานกันตลอดกรมชลสนชมีการหารือตลอดในการปล่อยน้ำแต่เราก็จะเริ่มเห็นเขาปล่อยน้ำเยอะขึ้นในวันนี้แล้วก็ช่วงที่เหลือนะเพราะฉะนั้นคนก็คงต้องดูการเฝ้าระวังเรื่องน้ำที่ปล่อยมาจากทาง ภาคเหนือใช่แล้วก็ผมว่าเขาจะเริ่มการระบายน้ำเยอะขึ้นเพราะว่าเขื่อนมันก็ค่อนข้างเยอะแล้วเกิดมีพายุเข้ามาอีกอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้มีการไปตรวจไอ้ตัวเขื่อนกั้นแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเราก็ทำไปเกือบหมดแล้วล่ะเหลืออีกประมาณสิบจุด ซึ่งสิบจุดนี้เราก็มีการเรียงกระสอบเตรียมไว้แล้วก็ให้ไปตรวจสอบคันด้านบนด้วยคือคันที่อยู่แถวอาจจะอยู่นอกความควบคุมของเรานะเช่นคลองรังสิตแล้วก็อาจจะเป็นคลองมหาสวัสดิ์ที่กั้นแม่น้ำท่าจีนเพื่อเป็นตัวแนวกั้นด้านบนอีกอันหนึ่งก็ให้ไปสำรวจให้ครบเรื่องประตูน้ำต่างๆที่จะโรยน้ำเข้ามา ก็เมื่อวานก็ไปตรวจสอบแล้วก็ค่อนข้างพร้อมมันก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ
ช่วงช่วงฝนหนักที่ผ่านมาเห็นพื้นที่เขตรอบนอกอะค่ะที่นอกวงแหวนแนวคันกั้นน้ำมาจะมีน้ำท่วมแต่ว่าท่วมท่วมเยอะกว่าที่ปีที่ผ่านๆมาเลยไม่เคยท่วมก็ท่วมอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้ำทางเหนือกำลังจะไหลมาอย่างเงี้ย
ครับ
จะมีความ
คือแล้วมันอาจจะเป็นคนละส่วนกันใช่ไหมเพราะน้ำทางเหนือนี่ก็จะไหลมาทางแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นหลักส่วนที่อยู่นอกคันเนี่ยผมคิดว่ามันก็อาจจะเป็นส่วนของที่อยู่ด้านตะวันออกที่อยู่ใกล้ทางฉะเชิงเทราซึ่งปริมาณฝนตกค่อนข้างเยอะที่น้ำบริเวณนั้นเนี่ยมันก็จะมีการระบายออกสองทิศทางก็คือสามทิศทางอ่ะก็คือระบายออกทาง แปดริ้วไปทางท่าถั่ว ระบายลงมามาที่ปากน้ำหรือไม่ก็ระบายมาทางคลองเอ่อ คลองประเวศบุรีรมย์เข้ามาที่สถานีสูบน้ำพระโขนงปรากฏว่าทางออกทางแปดริ้วเนี่ยออกไม่ได้เพราะมันเต็ม กรมชลเพราะว่าแถวนั้นก็ท่วมเยอะแล้วก็ด้านล่างลงมาปากน้ำก็แน่นเลยมันก็เลยต้องออกมาทางคลองประเวศบุรีรมย์ซึ่งมันก็มีความจำกัดนะครับเพราะเคี้ยวอยู่ก็อาจจะทำให้ระบายช้านิดนึงแต่ช่วงนี้ฝนไม่ได้ตกมา สองสาม วันก็ทำให้เราระบายลงไปได้ดีขึ้นก็สถานการณ์ก็น่าจะคลี่คลายขึ้นครับ
อาจารย์เห็นโดยรอบพื้นที่เราอะค่ะปริมณฑลสมุทรปราการปทุมนนอ่านนทบุรีเนี่ยเขาท่วมแต่เรายังไม่ท่วมอย่างนี้อาจารย์ในพื้นที่รอยต่อเรามีการพูดคุยกันยังไง
ก็คุยกันตลอดนะอาจจะเป็นว่าเพราะว่าเราอาจจะโชคดีเขาด้วยว่าน้ำฝนตกไปตกที่เขาเยอะอ่ะกรุงเทพก็เหมือนกับฝนแฉลบไปอย่างวันก่อนก็ ตกลงไม่ปากน้ำเยอะนะแล้วก็ทางมีทางลาดกระบังนิดหน่อยก็คุยกันตลอดแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ผันเข้าเราเราไปผันเข้าเขาเป็นหลักถ้าเกิดเขาท่วมเนี่ยเราก็จะชะลอการปล่อยไปที่เขา แต่ส่วนอาจจะมีเทิร์มาที่เราบ้างแต่เราไม่ใช่ตัวหลักที่เขาจะผันน้ำผ่านอยู่แล้วเพราะว่าปกติปริมณฑลก็จะมีทางอย่างเมื่อว่านนทบุรีปทุมก็จะไปทางคลองรังสิตออกไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าเป็นทางด้านปากน้ำก็จะลงไปด้านล่างคลองด่านเลยลงไปที่ชายทะเลเลยมันส่วนใหญ่ก็จะจำกัดการผ่านกรุงเทพอยู่แล้วนั่นก็ก็มีการหารือครับแล้วว่ากรมชลอะไรก็ได้คุยกันตลอดก็หน่วยงานปฏิบัติก็ได้คุยกันตลอดเหมือนกันครับ
ในจุดที่มันเป็นปัญหาที่มันเป็นต่อเนื่องกับเราทั้งบางนาแล้วก็ตรงหน้าเมกะอะค่ะอาจารย์
ครับครับ
อันนี้เราได้มีคุยกับเทศบาลหรือท้องถิ่นเขาบ้าง
คือเราก็ได้ไปคุยนะอย่างว่าไอ้ปากน้ำเนี่ยก็ไปดูประตูระบายน้ำตรงที่ อิมพีเรียลอ่ะซึ่งตรงนั้นเขาดูดเต็มที่เลยนะแต่ปัญหาคือว่าคลองมันน้ำมันไหลช้าหรือไม่ก็ทางบางนาตราดซึ่งกรมทางหลวงเราก็ได้คุยตลอดมันก็มีการหารือแล้วก็พยายาม หาแนวทางร่วมกันอยู่ตลอดเรื่องการขุดคลองอะไรต่างๆครับ โอเค ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะอาจารย์คะมี